สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random หัวข้อของเรานะคะ พลังงานเป็นการสุ่ม random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมาจากคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ อืม ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ คุณเป็นใครในหัวใจของเขานะคะ อืม คุณเป็นเป็นใครในใจของเขานะคะ คนที่คุณนึกถึงหรือคนที่แวบเข้ามาในใจหรือคนที่คุณมาถามถึงนั่นเองนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการสื่อนะคะ เป็นกล่องของเขานะคะ โชว์นิดนึงนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณและเขาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเก็บกล่อง ขอดูพลังงานคุณและเขาสักคนละห้าใบนะคะ ของคุณก่อนนะคะ Nine of Cups ห้าเหรียญนะคะ Wheel of Fortune High Priestess นะคะ เอ่อ ของคุณด้านบนนะคะ ของเขาด้านล่าง ของเขาสีไหม อืม สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวคุณนะคะ ด้านบนมี ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็พลังงานคุณมีคนเกิดวันพฤหัสด้วยนะคะ อืม แล้วก็มีคนเกิดวันจันทร์นะคะ อืม พลังงานของคุณนะคะ ตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่อ่ามีเสน่ห์แบบเงียบๆนะคะ ตามหน้าไพ่ใจดีแต่ก็เข้มแข็งนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค อืม ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบเงียบๆนะคะ อืม บางทีตัวคุณก็ไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองมีเสน่ห์นะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่ใจดี แล้วก็เข้มแข็งนะคะ ในใจก็มี มีความรู้สึกที่แอบเหงาบ้าง บางเวลานะคะ แต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมอ่อนแอนานนะคะ เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็รู้ทันคนนะคะ แล้วก็ตัวคุณในตอนนี้นะคะ กำลังกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ อืม คือถ้าคนที่ไม่ได้รู้จักคุณนะคะ เขาก็จะมองว่าคุณนะเป็นคนนิ่งๆนะคะ แต่จริงๆแล้วน่ะ คุณเป็นคนที่รู้หมดทุกเรื่องนะคะ แต่แค่เลือกที่จะไม่พูดเท่านั้นเองนะคะ เป็นคนที่ฉลาด แต่ก็ไม่ได้แบบว่าพูดออกไปทั้งหมดนะคะ ในตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ เหมือนรู้ว่าอะไรคือความสุขของตัวเองจริงๆนะคะ ถึงจะมีบางเรื่องที่ไม่ได้รู้สึกว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นักนะคะ ด้วยเก้าถ้วยนะคะ หรือแม้แต่ หรือ หรือแม้จะมีความเหงา หรือว่ารู้สึกว่ารอใครบางคนเข้ามาเติมเต็มก็ตามนะคะ แต่คุณก็มีความพอใจแล้วก็มีความสุข ได้กับสิ่งที่ ที่อยู่รอบตัวนะคะ คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ตัวคุณนะคะ พร้อมที่จะเลือกสิ่งที่ดีกว่าเดิมให้กับตัวเองนะคะ อืม เป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้นนั่นเองนะคะ อืม อะไรที่ใช่คุณจะพร้อมที่จะเลือกอะไรที่ไม่ใช่คุณพร้อมที่จะตัดทิ้งตัดขาดแบบเด็ดขาดเลยนะคะ เป็นพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ อืม ส่วนของเขานะคะ ถ้าราศีของเขานะคะ ตัวเขาได้เป็น อ่า สี่ไม้นะคะ The Sun ราชินีไม้นะคะ เด็กถือเหรียญ แล้วก็ King of Cups นะคะ เขามีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อืม เด่นเลยนะคะ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูของเขานะคะ แล้วก็ราศีกันพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ตัวเขา energy เขาดีมากๆเลยนะคะ มี The Sun ราชินีไม้นะคะ แล้วก็ราชาถ้วย ตัวเขานะคะ เป็นคนที่อบอุ่นใจดีนะคะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ ด้วยราชินีไม้นะคะ เป็น เป็นเสน่ห์แบบที่ธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เจ้าชู้นะคะ คือเขาเป็นคนที่ friendly นะคะ เป็นเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ อ่า บางคนอาจจะมองว่าเขาเจ้าชู้ แต่ตามหน้าไพ่เขาไม่ได้เจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาตินะคะ แต่มีคนชอบเขาเพราะนิสัยของเขามันดูนุ่มๆนะคะ ดูร่าเริงสดใสนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่จริงใจมากๆนะคะ คนก็เลยสนใจเขานะคะ อืม เขาชอบความมั่นคงนะคะ รักใครแล้วรักยาวนะคะ คนคนนี้นะคะ แต่กว่าจะเปิดใจเต็มที่เนี่ย ต้อง คือต้องมั่นใจก่อนนะคะ ว่าปลอดภัย ปลอดภัยจริงๆ เขาถึงจะเริ่มเปิดใจนะคะ อืม อ่า ตัวเขานะคะ ทั้งนิ่ง ทั้งสุภาพ อบอุ่น มีไฟ มีพลัง ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกว่าได้พลังบวกนะคะ ตัวเขาในช่วงนี้เนี่ย อยู่ในจังหวะที่ อ่า ที่ชีวิตเหมือนเริ่ม เริ่มสดใสขึ้นเยอะเลยนะคะ เขามีความรู้สึกที่มั่นคงขึ้นนะคะ ชีวิตเริ่มแบบ เริ่มแบบว่าเข้าที่เข้าทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องความสัมพันธ์รอบตัวก็ตามนะคะ เป็นช่วงที่เขาเริ่มสบายใจมากกว่าที่ผ่านมานั่นเองนะคะ อ่า รู้สึกมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นนะคะ เหมือน เหมือนคนที่แบบว่า ผ่านช่วงเวลาที่มืดมนมา แล้วก็กำลังจะเจอแสงสว่างนะคะ อืม แล้วตามหน้าไพ่นะคะ ตัวเขาไม่ไม่ได้ใช่แค่สบายใจอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีความตั้งใจที่อยากจะดูแลคนที่รัก แล้วก็อยากให้ชีวิตลงตัวมากกว่าเดิมนะคะ และถ้าคุณคุยกับคนคนนี้นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณคือคือเขาอะมองคุณด้วยความอบอุ่นจริงๆนะคะ ตามหน้าไพ่เป็น energy ของเขานะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ อืมเข้าคำถามกันเลยนะคะ คุณเป็นใครในใจของเขาถ้าไพ่ดีแบบนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวขอถามสักห้าใบนะคะวันนี้ อืม คุณเป็นใคร The Moon เขาคิดถึงคุณนะคะ คุณคือคนที่ อ่า คือคนที่เขาคิดถึงนะคะ The Moon ใบแรก เดี๋ยวขอเปิดครบห้าใบก่อนนะคะ หนึ่งเหรียญ Six of Cups The Emperor อ่าสองเหรียญนะคะ อืม อ่า ตามหน้าไพ่นะคะ คุณคือใครในใจของเขา The Moon ใบแรกนะคะ ไพ่ชุดนี้ ห้า ใบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ มีทั้งความรู้สึกที่มากนะคะ แล้วก็มีทั้งความรู้สึกที่พยายามควบคุมใจตัวเองสุดๆไปเลยนะคะ ไม่ให้คิดเยอะนะคะ The Moon ใบแรกคุณคือคนที่เขาคิดถึงแบบ แบบไม่แน่ใจว่าจะพูดยังไงดีนะคะ มีความรู้สึกที่เยอะมากๆนะคะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะทั้งคิดถึงทั้งสับสนนะคะ ทั้งกลัวจะเผลอใจนะคะ เขาอาจจะ เหมือนประมาณว่าเขาไม่เข้าใจตัวเองทั้งหมดเวลานึกถึงคุณนะคะ เหมือนแบบก็คิดถึงแบบงงๆอืมสับสนในเวลาเดียวกันแต่แต่คิดถึงมากๆเลยนะคะ แล้วตามด้วยหนึ่งเหรียญนะคะอ่าแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยเขาก็มองว่าคุณคือคนที่มีคุณค่าแล้วคือโอกาสดีๆสำหรับเขามากๆเลยนะคะ เหมือน เหมือนเขามองว่าเป็นบางสิ่งหรือเป็นตัวคุณนะเป็นสิ่งที่สามารถเริ่มต้นได้จริงๆนะคะ แล้วก็คือมันมีความรู้สึกที่มั่นคงกว่าเดิมนะคะ ถ้าเขากล้าเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณแบบจริงๆนะคะ แบบจริงจังเลยนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ แล้วต่อด้วยหกถ้วย คุณคือความผูกพันที่อบอุ่นมากๆสำหรับเขาเลยนะคะ เป็นคนที่เขาไว้ใจ เขามีความรู้สึกคุ้นเคยกับคุณมากๆนะคะ เหมือน คือเหมือนรู้จักกันมานานนะคะ เจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายใจมากๆเลยนะคะ คือเหมือนแบบสบายใจอย่างบอกไม่ถูก เหมือนรู้จักกันมานานเหลือเกินนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ แล้วตามด้วย The Emperor นะคะ ต่อให้ใจเขาจะหวั่นไหวกับคุณมากแค่ไหน เขาก็จะไม่แสดงออกนะคะ ด้วย The Emperor นะคะ อืม คือเขาก็จะพยายามควบคุมตัวเองนะคะ ไม่ให้ไม่ให้แสดงออกมาง่ายๆนะคะ อืม เพราะเขาอยากให้ดูมั่นคง ดูมีเหตุผลนะคะ ไม่อยากให้คุณเห็นว่าเขาอ่อนไหวนะคะ แต่จริงๆก็คือคุณน่ะมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆเลยนะคะ ตามหน้าไพ่ค่อนข้างมากเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าขี้เก๊กนิดนึงแหละ คิดถึงมากแหละ อืม นะคะ แล้วก็สองเหรียญนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังมีความสับสน อยู่ในช่วง อ่า ระหว่างสับสน แล้วก็ความรู้สึกที่ อ่า คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ คือยังสับสนระหว่างความรู้สึกที่มีเหตุผลกับพยายาม balance ชีวิตนะคะ อยากเข้าหาแต่ก็ยังไม่กล้า นะคะ คือ คือยังมีความกลัว กลัวว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คือยังมีความกลัวความไม่แน่นอนอยู่นะคะ อืม สรุปนะคะ ตามหน้าไพ่คุณคือคนที่เขาคิดถึงนะคะ คือคนที่เขาอยากเข้าหานะคะ คุณเข้าไปอยู่ในใจเขาแบบที่ควบคุมไม่ได้เลยนะคะ ถ้า อ่า แล้วเมื่อไหร่เขาจะกล้าล่ะ เมื่อไหร่เขาจะแน่ใจอ่ะ อืม ตามหน้าไพ่นะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญกับ The Emperor เนี่ย อ่า บ่งบอกว่า เขาจะขยับนะคะ แต่แค่เขาต้องการความมั่นใจนะคะ ตามหน้าไพ่จะอยู่ จะอยู่ในช่วงหนึ่งถึง หนึ่งถึงสองเดือนจากนี้นะคะ จากที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ เพราะเหรียญกับถ้วยเป็นพลังที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่มีความมั่นคงแล้วก็แน่นอนนะคะ เขาจะเริ่มติดต่อ อ่า เข้าหาคุณแบบเบาๆก่อนนะคะ ด้วย The Emperor นี่ก็ ก็จะมีความขี้เก๊กนิดนึง ก็ต้องวางแผนนิดนึง ไม่ได้เข้าหาแบบบุ่มบามนะคะ ก็คือเหมือนหยั่งเชิงนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีประมาณว่าทักมา ทักมาแบบว่า อืม มีข้ออ้างหรือแบบอาจจะเป็นแบบว่ากดไลค์หรือถามเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเริ่มแบบว่าทักถี่ขึ้นคุยถี่ขึ้นนะคะ เหมือน เหมือนประมาณว่าเปรียบเปยนะคะ ยกตัวอย่างเหมือน เหมือนคนที่เช็คอุณหภูมิน้ำก่อนที่จะลงสระประมาณนี้นะคะ ก็คิดถึงทุกวันแหละ แต่ก็เก๊กนิดนึงนะคะ อืม ตามหน้าไพ่นะคะ เอ็นดูมากเลยนะคะ คนที่คุณมาถามถึงนะคะ อืม คิดถึงมากแหละ คิดถึงทุกวันด้วยนะคะ ตามหน้าไพ่ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับ Energy วันนี้นะคะ คุณคือคนที่เขาคิดถึงมากๆนะคะ เข้าไปอยู่ในใจเขาแบบที่ แบบที่ห้ามใจไม่ได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ